ในกรณีที่ติดตั้งตู้ย่อยเพิ่มเติม พอเดินระบบที่ตู้ย่อยเสร็จแล้ว ตอน test ระบบ แล้วเมนเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว หรือเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCCB ที่ตู้เมนมันทริปทันทีเลย ประเด็นนี้ก็มีคนสอบถามมาบ่อยเหมือนกันนะครับ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร สาเหตุก็คือที่ตู้ย่อยเดินระบบไฟฟ้าผิดนั่นแหละครับ ถ้ามีการติดตั้งตู้ย่อยเพิ่มเติมเนี่ยไม่ว่าตู้ย่อยจะอยู่ภายในอาคารเดียวกันกับตู้เมนประธาน หรืออยู่คนละอาคารกับตู้เมนประธาน สายป้อนของตู้ย่อยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบ1เฟส2สายหรือ3เฟส4สายก็ตาม สายป้อนที่เป็นสาย neutral เนี่ยไม่ต้องเอามาต่อร่วมกับ busbar PE แบบนี้นะครับ busbar PE หรือ busbar ground นั่นแหละครับ ในภาพตัวอย่างนี้เป็นระบบ1เฟส2สาย ถ้าเอาสาย neutral มาเข้าที่ busbar PE ก่อนแบบนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าสายดินเนี่ยเป็นสายควบของสาย neutral เลยนะครับ ถ้าตู้ย่อยเนี่ยมีการต่อโหลด กระแสโหลดก็จะไหลมาที่ busbar N ก่อนครับ ดูตามลูกศรเลยนะครับ แล้วก็จะไหลผ่านสาย neutral เนี่ยกลับไปที่เมนเบรกเกอร์ของตู้ย่อย แล้วก็ไหลไปที่ busbar PE หรือ busbar ground พอกระแสโหลดไหลมาถึงตรงจุดนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันเจอสายไฟ2เส้นเลย เส้นหนึ่งเป็นสายดินที่มาจากตู้เมน อีกเส้นหนึ่งเป็นสาย neutral ถ้าสายไฟเส้นไหนมีค่าความต้านทานต่ำกว่ากระแสโหลดก็จะไหลไปในช่องทางนั้นมากกว่า ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยสาย neutral ก็จะมีขนาดใหญ่กว่าสายดินนิดหน่อย ก็จะมีค่าความต้านทานต่ำกว่าสายดิน กระแสโหลดก็จะไหลไปทางสาย neutral เยอะกว่า จะเห็นได้ว่ากระแสโหลดบางส่วนไหลอ้อมไปทาง busbar PE หรือ busbar ground ของตู้เมนประธานเลย แต่กระแสบางส่วนไหลไปทางสาย neutral ตามเส้นทางปกติ วนผ่านเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วตามปกติ แต่มันมีกระแสบางส่วนอ้อมไปทาง busbar PE เลย ก็ทำให้กระแสที่ไหลผ่านเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วเนี่ยไม่เป็นศูนย์ครับ เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วก็ทริปทันทีเลยครับ ถ้ามีการต่อโหลดที่ตู้ย่อยเนี่ยเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่ตู้เมนเนี่ยทริปทันทีเลยครับ เพราะว่ากระแสมันไม่เป็นศูนย์ ที่ตู้ย่อยเนี่ยไม่ต้องเอาสาย neutral มาต่อร่วมกับ busbar ground หรือ busbar PE นะครับ สายป้อนหรือสายเมนของตู้ย่อยเนี่ยเอาเข้าที่เมนเบรกเกอร์เลยนะครับ ไม่ต้องเอามาต่อร่วมกันที่ busbar PE หรือ busbar ground แบบนี้ เพราะถ้าต่อแบบนี้เนี่ยสายดินกลายเป็นสายควบของสาย neutral เลยนะครับ กระแสโหลดที่ไหลกลับไปที่ตู้เมนเนี่ยแยกเป็น2ทางแบบนี้เลยนะครับ